สวัสดีครับกระบะหน้าหล่อครับตัวสี่ประตูออโต้นะครับโฉมหน้าหล่อล็อกโคแบบนี้ตัวนี้สีบรอนซ์เงินเดิมๆโฉมปีสิบแปดครับ ราคาแค่ห้าต้นๆนะครับ ครั้งก่อนเป้ขายไปนะปีสิบเก้าสีขาวเนาะแต่เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคาเท่ากันเลยแต่คันนี้ราคาดีกว่าขายแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคาเท่ากันแต่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเรียกว่าใช้ดีกว่า ขับง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับทั้งแฟนเราพี่น้องเราขับขับได้หมดเลยทั้งบ้านนะครับได้เกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายนะครับ มีโหมด manual ในตัวให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดเลยตัวนี้รถเดิมๆสีบรอนซ์สวยๆนะครับเกรด A พรีเมียมเลยนะก็ใครหารถกระบะนะครับสวยเดิมครบจบคันนี้ครับผ่อนเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สี่ประตูเดิมๆนะครับคันนี้เป็นตัวสูงนะมาดูกันนะครับสวยน่าใช้และ คันนี้ได้เกรด A นะครับตัวสภาพแล้วให้พร้อมนะคันนี้ได้เกรด A ห้าดาวครับ โครงสร้างเดิมรถไม่มีชนหนักความจมน้ำนะครับเล่มมีไม่มีกับสีนะครับ ก็ไปตรวจให้แล้วนะครับวันนี้อยู่กับเป้เนาะเป้สายช่างนะครับรีวิวให้ดูแบบตรงไปตรงมาทุกจุดนะครับ สวยไม่สวยซื้อได้ไม่ได้มาดูกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะไฟหน้าแท้เดิมนะครับ multi-reflector โคมสายไฟสวยโครมเดิมโลโก้ Hilux อยู่ครบครับนี่ของแท้เดิมทั้งหมดเลยนะครับของแท้ของเดิมครับทะเบียนเจ็ดสามหนึ่งสี่นะหน้าหล่อล็อกโคกระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black นะครับซ้ายขวา body ทุกอย่างเดิมหมดฝากระโปรงสีสันผิวพรรณเดิมๆนะครับฝาเดิมนะครับไม่เปลี่ยนไม่ชนฝาแท้นะ สีสันผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับแม็กขอบเดิมขอบสิบเจ็ดยางใหม่ๆครับยางเปลี่ยนมาให้แล้วนะ ยางเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับยางใหม่ดอกใหม่ครับนี่เรียกว่าดอกใหม่ๆนะครับ ยังไม่เคยลงพื้น ซุ้มล้อโช้คสปริงทุกอย่างยังครบยังใหม่กริปนะใหม่ๆเลยนะเรียกว่าเรียกว่าคุ้มมากๆแค่ยางก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยยางนะครับเป็นปียี่สิบสี่นะยางปียี่สิบสี่ล้อหน้าดิสเบรกระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวพร้อมภาษีพรบต่อให้ครบหนึ่งปีนะครับไม่มีขาดนี่ครับครบๆเลย ทะเบียนนะเจ็ดกมเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับ กระจกหน้าเดิมติดฟิล์มหกสิบมาให้นะครับ ด้านข้างก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับหูจับโครเมียมให้ดูจากด้านข้างนะครับกระบะน่าใช้เอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่น ซื้อได้คนเดียวจบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมๆแบบนี้กระบะตัวสูงนะครับเข้าแรกก็สวยสบายใช้งานเป็นรถบ้านก็ได้นะครับดูดีมีทรงน่าใช้นะครับไฟท้ายของเดิมแท้ตัวนี้นะครับของแท้เดิมของแท้เดิมจากศูนย์เลยนะหลอดไส้ฮาโลเจนโตโยต้าเห็นไหมครับโลโก้โตโยต้า หูจับก็โครเมียมไฟท้ายของท้ายเดิมไฟท้ายเนี่ยของแท้เดิมสแตนเล่นะครับแม็กไลเนอร์ใสๆกริบๆใหม่ๆนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้อ่าของแท้ของเดิมนะครับอ่าตะเข็บท้ายซ้ายขวาครับ body โครงสร้างเดิมนะ อ่าเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมรอยพับและต่อเดิม ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบสังเกตนะอันนี้คือของเดิมนะครับไม่เปลี่ยนไม่ชนนะไม่เปลี่ยนไม่ชนนะครับ ราคาดีจับต้องได้นะครับด้านท้ายของเดิมทั้งหมดนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้าง เดิมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับซื้อได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุด มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดติดมาแล้วประมาณ หกพัน บาท ส่วนช่วงล่างครับตัวนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมๆแหนบนะครับแหนบห้าอยู่บนอยู่ด้านบนนะครับตัว ลูกหมาก ช่วงล่างทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ตั้งศูนย์ธงล้อรถไม่มีเอียงนะครับก็เช็คให้หมดเนาะก็เรียกว่าเป็นตัว E ด้วยนะ เป้จะรีวิวให้ดูเนี่ยแบบนี้นะครับทุกจุดเลยละเอียดยิบนะครับสไตล์ช่างส่วนตัวเฟรมโครงสร้างนะครับ ส่วนตัวเฟรมโครงสร้างนะครับสภาพเดิมๆนะเห็นไหมครับเฟรมเดิมเรียกเฟรมและเครื่องอยู่ครบครับนี่อยู่ครบนะ ล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับดรัมเบรกยางใหม่อยู่แล้วนะครับยางเนี่ยของเกรดอย่างดีเลยนะครับ ยางเกรดอย่างดีของแพงนะครับเปลี่ยนให้แล้วครบๆแล้วด้านในนะครับเบาะนะครับได้เป็นแบบเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าลายคมชัดแบบนี้สภาพสวยเดิมนะสภาพสวยเดิมนะครับ คือตัวถังทุกอย่างเช็คให้หมดแล้วนะครับนี่สีเท่ากันหมดเลยทั้งหมดนะ หัวนงหัวน็อตโครงสร้างก็เดิมเช่นกัน นะครับ รถเดิม นะรถเดิมนะครับน่าใช้สวยๆแบบนี้ก็เป็นรถเรียกว่าประวัติศูนย์แท้แล้วกันนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ถ้านะครับยังไม่สตาร์ทแล้วกุญแจอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้นะถ้าหมุนเล่นพวงมาลัยมันจะล็อกนะครับนี่ เดี๋ยวมันจะล็อก นะครับ ผมบอกเลยมันจะล็อกนะครับต้องกุญแจออก ถ้าไม่ให้ล็อกก็คือเหยียบเบรกแล้วก็หมุนนะครับนี่จะไม่ล็อกอ่า คราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับให้ดูออปชันด้านในนะครับห้องเครื่องโครงสร้างเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อนจุดสำคัญนะครับ เมนาสปอตนี่เลยครับของแท้เดิมนะเมนาร์คเดิม นะโครงสร้างเดิมครับ เนี่ยเมนาร์คแท้เดิมทั้งหมดเลย เนี่ยเดิมๆนะครับ ของเดิมครับ เห็นไหม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคานี้ซื้อได้ครับ ผมบอกนะไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดเลยเก็บสีเก็บสปาภายนอกภายในหมดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปแบบไปเก็บงงเก็บงานเองนะครับเพราะเป้ไม่ขาดตามสภาพอยู่แล้วนะครับเก็บงานให้หมดหัวน้องหัวน็อตโครงสร้างเดิมๆเห็นไหมเนี่ยเดิมเดิม นะครับลมไนโตรเจนนี่ครับเดิมเดิม น็อตก็เดิมคิดดูครับรถแบบนี้สภาพสวยแบบนี้ซื้อได้ แกนพวงมาลัยก็เดิมเห็นไหมครับไม่มีสนิมขึ้นนี่แล้วดูตัวถังพวกตัวสีคาร์โลคันเร่งเห็นไหมเนี่ยสีรองพื้นเดิมโรงงานหมดเลยนะครับซอกประตูหัวนงหัวน็อตเดิมแบบนี้ถ้าแบบนี้ซื้อได้นะครับ อ่ะมาดูการด้านในนะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ท ขนาดนี้นะครับ รอบเครื่องปกติความร้อนปกติไมล์แสนหกนะครับแล้วก็ตัว ถังนี่ตัวรอบเครื่องนะดูนะเหยียบให้ดูนะครับ เนี่ยรอบเครื่องปกติเลยนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลด้วยนะ ปรับทิป A ทิป B ได้นะครับปรับความสว่างได้นะเลือกได้หมดเลยนะครับ เห็นไหม ปรับความสว่างได้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับจะมีรับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้ขณะขับขี่นะครับก็สะดวกสบายแล้วก็ปรับ display ได้หมดนะครับเนี่ยได้หมดเลยอ่าเห็นไหมปรับได้หมดทุกอย่างครับ เห็นไหม คือใช้ยังไงก็คุ้มนะครับแบบนี้นะพวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้ตามสรีระของเรานะครับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้สี่ทิศทางนะครับ ตัวจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้บลูทูธมีครบ ซี ดี ก็มีนะครับแล้วก็มีช่องตรงนี้เอาไว้ วางมือถือเนาะก็มีครบเหมือนกันนะครับส่วนเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้โหมด Eco โหมด Eco โหมด Power มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกหมดเลยนะเกียร์เป็นแบบ Single Shift นะครับแบบขั้นบันไดแบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับ อืมสภาพเดิมสวยจริงนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับติดฟิล์มลามิน่าด้วยนะของดีของเดิมนะครับ เอาง่ายๆครับวันนี้เป้ตรวจให้หมดนะครับดูให้หมดแล้วซื้อได้นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ เปิดฝาหน้าเครื่องครับฝาหน้าเครื่องเปิดมานะฝาเดิมครับฝากระโปรงเดิมๆเครื่องเดิมครับ อ่าเครื่องเดิมสภาพเดิมนะ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับน่าใช้นะใครหากระบะใช้งานอยู่นะครับครบจบจริงๆนะครับคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคุ้มครับคันนี้ซื้อได้นะเครื่องเดิมไม่แต่งไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบๆครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบสภาพเดิมๆนะครับ เดือนเดือนอ่ากรกฎาคมปีสิบแปดนะสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ซีลต้องตัวถังเดิมแบบนี้นะครับสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีชนนะแก้มเดิมนะครับคานตรงคานหน้าเนี่ยคานเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนตัว อาร์ แอล นี่อยู่ครบนะครับ อยู่ครบนะสีสันสีเดิมงามนะครับสภาพเดิมนะกรองอากาศทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเครื่องเดิมไม่แต่งนะครับโบเดิมไม่เปลี่ยน ก็เครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับท่อคงท่อแคสเดิมทั้งหมดนะของเหลวตัวการให้หมดนะครับไปดูแลให้เปลี่ยนให้นะครับ แก้มโครงสร้างนี่สันคมชัดเจนเปิดดูครับ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู ก็อยู่ครบครับนี่เห็นไหมตาปั๊มอยู่ครบนะครับจุดสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับถ้าไม่ใช่เป้คือจะไม่รู้แน่นอนนะครับถ้าไม่ใช่ช่างเนาะเขาเป็นช่างนะครับจะดูรถให้ละเอียดเลยหัวน็อตเดิมๆตาปั๊มครบๆแบบนี้ อ่ะซื้อได้นะครับแบบนี้ซื้อได้นะงบนะครับห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันจะฟรีดาวก็ได้จะซื้อเป็นเงินสดก็ขายนะครับ น้ำมันเต็มถังประกันที่เกียร์ทั้งศูนย์เป้แถมให้ฟรีหนึ่งปีนะครับแถมให้คุ้มนะครับแถมให้ครบจบได้เลยนะสนใจนะครับโปรฟรีดาวทักมาได้ กระบะนะครับเดิมๆเท่านั้นนะเป้คัดให้เนี่ยคือรถเนี่ยเดิมนะครับหน้าหลังซ้ายขวาเดิมๆนะครับไม่มีชนแน่นอนนะก็ขายมา ยี่สิบหก ปีครับ เปิดมา สาม สาขาแล้วนะครับรถ สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย คันแล้วนะครับรถทุกคันคัดเกรดทุกคันมีใบตรวจใบเซอร์ให้พร้อมนะครับถ้าตรวจไม่ผ่านผมขายคุณไม่ได้นะครับผมย้ำอย่างนี้เลยไปขายลูกค้าไม่ได้ ถ้าตรวจไม่ผ่านนะครับ มันจะมีบริษัทนอกมาตรวจให้นะครับ ก็ถ้าตรวจผ่านผมขายคุณได้นะครับตั้งแต่ซื้อเข้ามาเลยนะครับมีเกรดรถอยู่นะ ดังนั้นครับลูกค้าซื้อรถกับเป้นะ ไปบอกแฟนได้เลยครับบอกพ่อบอกแม่บอกเพื่อนได้เลยว่ารถเป้ขายทุกคันเดิมทุกคันครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลย add ไลน์มาได้ครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ add ไลน์ทักหาได้เลยครับกระบะสวยจะใช้สี่ประตูเกียร์ออโต้ปีสิบแปด สองจุดสี่ ดีเซลตัว E ครับหน้าหล่อแล้วโคตรแบบนี้ยังว่างอยู่สนใจนะครับจองพร้อมโปรได้เลยวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกระบะสวยเกียร์ออโต้ครับ